วันนี้อายุครรภ์ของเราก็ครบ 20 week พอดีเลยนะคะ เราก็เลยจะเอาวิดีโออัลตร้าซาวด์เบบี๋แล้วก็การทำกล้วยปิ้งมาฝากทุกคนค่ะ ตื่นเช้ามาคนที่ตื่นเต้นมากที่สุดก็คือนี่เลยค่ะ คุณพ่อของเขา นับวันนับคืนอยากจะรู้ว่าลูกแข็งแรงแล้วก็สบายดีไหม พอมาถึงคลินิกรอไม่ถึง 10 นาทีพยาบาลก็มาเรียกเรา ลูกชายก็คือขี้อายมากไม่ให้พยาบาลเห็นหน้าเลย ตอนอัลตร้าซาวด์เขาอยู่ในท่าเอาหัวลง ซึ่งพยาบาลก็บอกว่ามันเป็นปกติที่เด็กเขาจะหมุนไปมา โดยส่วนรวมแล้วสุขภาพของเขาแข็งแรงดีค่ะ การเต้นของหัวใจแล้วก็อวัยวะต่างๆ สมบูรณ์แข็งแรงมากๆ พยาบาลก็ใช้เครื่องอัลตร้าซาวด์เขย่าท้องของเราเพื่อให้น้องเลื่อน เราก็พอได้เห็นหน้าเขาอยู่นิดนึง <laughs> คนเป็นแม่พอรู้ว่าลูกสบายดี เราก็ชื่นใจไปเนาะ หลังจากเสร็จธุระเราก็เดินทางไปซื้อของที่ร้านเอเชีย แล้วเราก็ไปเจอกล้วยน้ำว้าเราก็เลยซื้อมาครึ่งหวี เราก็เลยจะมาทำกล้วยปิ้งราดน้ำกะทิให้ทุกคนได้ทานกันค่ะ เมนูนี้เราเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งแต่นานหลายปีแล้ว ตอนนั้นเราลองทำให้เพื่อนกินเพื่อนเราชอบมาก และเราก็ไปเลื่อนเห็นวิดีโอที่เขาทำกล้วยปิ้งนี่แหละในตอตอเราก็เลยนึกอยากจะลองทำเมนูนี้ให้กับทุกคนได้ทาน เราเชื่อว่าฝรั่งน้อยคนมากเลยที่จะรู้จักแล้วก็เคยได้ทานเมนูนี้ วันนี้เราก็เลยอยากจะรู้ว่าทุกคนในครอบครัวของเราจะชอบเมนูนี้ไหม ระหว่างที่รอกล้วยสุกเราก็จะมาทำน้ำกะทิราดกันค่ะ เราใช้เวลาย่างกล้วยประมาณ 15 นาทีก็สุกพอดีเลยค่ะ หลังจากที่กล้วยสุกเราก็จะใช้กระดาษไขแล้วก็สากทับเขาให้เขาเป็นแบน บางคนก็จะใช้ไม้เสียบนะคะ แต่เราจะทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าง่ายดี การใช้กระดาษไขมันสะดวกดีนะทุกคน มันไม่ติดเขียง เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จเลย และนี่ก็คือหน้าตากล้วยทุบของเราค่ะ และเราก็จะเอาน้ำกะทิมาราดแบบนี้เลยค่ะ อุ้ยทุกคนมันหอมมาก มาดูกันค่ะว่าแม่ย่าและสามีของเราจะชอบไหม ตอนเย็นวันนี้พ่อปู่ของเราไม่อยู่บ้านอาจจะกลับมาทานทีหลัง
That's delicious.
You like it?
Mm-hmm.
Let's see. Mmm. Mmm. Good. Mmm.
Thank you.
Let's have some for Dad too.
Mm-hmm.
I'll try to. Mmm. What do I ever do without you, Lyna? I'll do yummy sweet.
Thank you.
Mm.
Happy.
Thank you for making that.
Mm. You like it? You like it? Okay. Yes, give me more.
Okay, I'm done.
Mm.